สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเมื่อทุกคนจ้ามาพ้อกับนางก้อยสายแซ่บอีกไหมแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้นางก้อยได้ แกงเห็ดตุ๊กตาจ้าพี่น้อง แกงเห็ดตุ๊กตาจ้า ก็มันคือตุ๊กตาอีหลีเด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> นี่จ้ากินกับแจ่วปลาร้าจ้า เอาไว้นี่เลยจ้าพี่น้องจ้า แจ่วปลาร้าแซ่บๆจ้า แล้วก็นี่จ้าขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าแซ่บๆนำนางก้อยจ้า คิดอยากกินแกงเห็ดแซ่บๆจ้ามื้อนี้ ซดน้ำเบิ่งก่อน ว้าว สุดยอดจ้า แซ่บอีหลี อืม แจ่วปลาร้าจ้า อืม อร่อย ฟักทองจ้า อืม อืม มันดีขนาดจ้ะฟักทอง แซ่บจ้า อืม แจ่วปลาร้าหอมหอม อืม มื้อนี้ฝนตกพอได้เย็นจักหน่อยจ้าพี่น้องจ้า อืม ตอนใหญ่ๆแบบสะใจไปเลยจ้า อืม ใส่มากระเจี๊ยบอ่อนนำจ้ะ อืม หวาน ใส่บักบวบ ใส่ผักกะแยงจ้ะ หอม ผักกะแยง ชะอม แมงลักจ้า เข้ากันคักจ้ะ อืม แซ่บจริงๆ อืม หอมแขกจ้ะ อืม หวานหวาน อืม <laughs> วางแล้วก็ขึ้นจมูกเลยจ้ะพี่น้อง อืม อืม มัน อือหือ แซ่บหลายเลยจ้ะ อืม อือหือ จักสิว่าจังไดจ้ะครับ อือหือ อือหือ <laughs> มันแซ่บจ้ะ มันแซ่บ ตอนใหญ่ๆสะใจไปเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บอีหลี ต้องกินน้ำไปนำจ้าพี่น้อง มันเถอะอันนี้ก็ ติดนิสัยไปแล้ว <laughs> ว่าสิสีกปลาร้าตอนน้อยๆนะ อืม บ้าโถ เค็มๆนัวๆจ้ะ กินมาแต่น้อยจ้ะ ตอนปลาร้า ตอนปลาร้ากินมาแต่น้อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เบิ่งหน้าตาข่อยเปียง เบิ่งไปเบิ่งมาคือตอนปลาร้าเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บคักจ้ะ อืม คันพ้อดอกใหญ่กว่านี้ นางก้อยสิต้มดอกใหญ่คือกันจ้ะ <laughs> มันพ้อส่ำนี้ <laughs> อืม แซ่บหลาย ปลาแดกนะคะ หน้าตาคือปลาแดกแต่ปลาแดกคุณภาพนะจ๊ะ <laughs> พูดแล้ว อืม โปรโมทเจ้าของ จักสิว่าจั่งใดจ้ะพี่น้องจ้ามีแต่อื้ออื้อหืออื้อหือ แซ่บจ้าแซ่บ <laughs> ก็มันแซ่บอีหลีจ้า อิ่มละ <laughs> อิ่มแล้วจ้ะ แกงเห็ดตุ๊กตา หรือไอ้เขาเรียกหยังก็เห็ดนางรมหลวง เห็ดออริจินอล เออ จ้า แซ่บ เห็ดหยังก็แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ เอิ้นผิดเอิ้นถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า อืม นางก้อยอิ่มแล้วจ้ะ ขอกินน้ำอีกหน่อยก่อน ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามารับชมนางก้อยสายแซ่บพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางก้อยด้วยจ้าพี่น้องจ้า อย่าฟ้าวทิมฟ้าวลาฟ้าวหนีจากนางก้อยไปใส่ได้จ้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า